แล้ว
เดี๋ยว
ข้างล่าง หมายถึงแบบชอบข้างในใช่ไหมแบบ
นี่เอาพี่
ชอบข้างใน
พี่บอล
ข้างในไม่ต้องก็ได้เพราะว่าให้มันจะให้มันดูแบบหัวทุยจะยกโคน
ข้างในไม่ต้อง ได้ ผมเนี่ยมันเริ่มตกลงมา
อ่า
เพราะอะไรอะ หรือว่าอาจจะต้องแบบใช้อันนี้อาจจะแบบ
ใช่ใช่อันนี้หรือไม่เวลาหนูม้วนอ่ะเวลาหนูม้วนให้มันมันมาแบบ
ใช่ไหม
หน้า
เพราะมันจะได้ เห็นไหม
ลองอีกทีได้ไหม
อ่า ช้าๆไม่ต้องรีบ เอาที่ถนัดมือตรงข้างถนัดข้างไหน นี่ก็ ก็ดึงไปสุด ไม่ต้องหนีบแรงเยอะตรงเนี้ยไม่ต้องกดแรงเยอะ
แล้วมันก็จะขึ้นละ
ใช่เห็นไหม
แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาเรียนเทคนิคครับผมเล็กๆน้อยๆครับทำให้รู้ รู้ว่าต้องทำผมยังไงครับผมแล้วก็ทำให้แบบมันมั่นใจมากขึ้นครับ
ไม่ต้องหนีบนะไม่ต้องกดหนีบ
ครับ อย่างนี้
แค่ดันขึ้นใช่
เนี่ยนะด้านเนาะ
หนีบตรงโคนใช่ไปงั้นแหละ
คือต้องจับไว้ด้วยไหม
อ่าจับดึงดึงผมเราให้ขึ้นอ่าแล้วก็ลง เห็นไหม
อืม ก็ดีนะครับเพราะว่าแบบบางเทคนิคเราก็ไม่เคยรู้เลยแบบปกติเราก็จะหนีบทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าเราแบบหนีบผิดอ่ะเขาเรียกผิดผิดทิศทางอะไรเงี้ยพี่เขาสอนว่าควรหนีบแบบนี้คือถูกใจมากเลยเพราะว่าผมคือมันมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็สามารถแบบ ออกไปเที่ยวหรือสามารถออกงานได้เลยครับ
มันจะประมาณนี้ใช่ไหม
จะติดนิดหน่อย
อ่า
อ่าเอานี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่นให้ จับไว้นิดนึงเสร็จแล้วก็อ่าหนีบแล้วก็ค่อยกดลงมา
อืม
อ่าเห็นไหม
อ่า
ใช่
ไม่ไม่ไม่ตรง
เข้าแล้วอ่า แต่ถ้าเป็นทางการหนูว่าแค่เสยเสยขึ้นอ่ะ ก็แสกเดิมของน้องนี่แหละแค่เสยตรงเนี้ย
ว่าบางทีผมผมก็แบบบางทีสระเสร็จเนี่ยบางทีก็ไม่ไม่ตรงไปซ้ายบ้างขวาบ้าง
แล้วก็ดม อ่า มันอยู่ที่ผมตอนผมเปียก
ก็ได้ความรู้ใหม่ทางด้านการเซ็ตผมไปเยอะมากเลยนะเพราะว่าปกติผมเป็นคนที่แบบว่าไดร์เสร็จแล้วก็คือจบเลยแต่พอวันนี้ก็ได้เรียนรู้ว่าโอเคเราต้องหนีบอะไรยังไงได้วิธีการหนีบวิธีการยกโคนอะไรพวกเนี้ยครับ ก็รู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น
มืออาชีพมากกว่านี้
มีแบบว่ามีสะบัดปลายด้วยนะเออ
มีสะบัดไป
อันนี้ดูมาจาก TikTok
<laughs> ไม่ต้องสอนแล้วเนี่ยนำครูแล้วเนี่ย
เพราะตอนแบบแข่งต้งแข่งเต้นที่เวทีก็แตะก็จะจัดเองเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับก็ก็มีบ้างเวลาตอนไปแข่งเต้นก็ทำเองใช่
อ่า
อ๋อ
นี้วันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ได้แนวทางใหม่ๆแล้วกันครับแบบวิธีเทคนิคการหนีบผมอะไรเงี้ยที่ปกติเราแบบไม่เคยรู้มาก่อนเงี้ยแบบถึงแม้เราจะไปหาความรู้มาบ้างเคยดูมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเราก็ไม่ไม่เคยใช้ไม่ชินมือวันนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆครับแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเออลุคบางทีลุคผมสั้นหรือว่าลุคแบบเปิดหน้าอะไรเงี้ยที่เราไม่ค่อยทำมั่นใจมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง
ใช้แว็กซ์อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเก็บเก็บดูอย่างเงี้ยครับใช่
อืมเอาเซ็ตเซ็ตเลยเซ็ตนั้นปกติ ขยำขยำก่อนอ่าแล้วค่อยมาจับ
หลักการผมต้องหนีบไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยใช้แว็กจัดการนะ
ไปอย่างนี้
ดูสิเห็นไหมเขาทำ professional อะผมไปเรื่อยอะ
นะ
หนีบย้อนคือต้องยังไงเออ
ดึงไปข้างหน้าแล้วก็มาข้างหลัง
ดึงไปข้างหน้า ดึงไปข้างหลัง
เห็นไหม
เออเนาะ
เนี่ยมันจะต้องดูมีแบบ
พี่ไปทำให้ผมเลยดีกว่าง่ายกว่า
อืม
อ๋อได้เทคนิคจากพี่รุ่งเยอะมากครับก็คือเหมือนผมต้องเหมือนเรียนใหม่เลยครับปกติก็ไม่ค่อยครูพักรักจำจากเขามาครับปกติก็รู้สึกว่าอยากยืมตัวพี่ช่างทำผมไปในรายการดีกว่านะผมไม่ค่อยถนัดเรื่องผมจริงๆ